สวัสดีครับพี่หมีจากช่องหมีอ้วนดูดวงธาตุลมวันนี้ราศีเมถุน ราศีตุลแล้วก็ราศีกุม วิเคราะห์ดวงตามธาตุราศีเรามาฟังคำนายดวงชะตาของชาวธาตุลมกันเลยครับว่าดวงชะตาของคุณดวงคู่แท้มาแล้วหรือยังผมจะเปิดทั้งหมด3ใบนะครับในหัวข้อนี้เรามาฟังคำนายแบบแรนดอมกันเลยครับว่าดวงชะตานะครับของคุณเองจะเป็นยังไงบ้างตามธาตุราศีของชาวธาตุลมนะครับเมถุนตุลกุมความรักของคุณดวงคู่แท้มาแล้วหรือยังสำหรับความสัมพันธ์นะครับมาดูในเซตแรกนี้เลยครับว่าดวงชะตาเป็นยังไงบ้างนะมาดูในเซตแรกนี้นะครับผมบอกเลยว่าดวงชะตาของชาวธาตุลมเองแล้วตอนนี้เจอความรักแล้วนะครับสำหรับคนที่มีคู่อยู่นะครับคุยกันอยู่ดูใจกันอยู่นะครับและพร้อมที่จะพัฒนาต่อผมบอกเลยว่าพัฒนาต่อกันได้เลยครับเลื่อนสถานะเลื่อน status นะครับจากที่เป็นคนคุยก็เลื่อนมาเป็นแฟนเป็นความรักนะครับหรือถ้าอยู่ในการที่ดูใจกันอยู่ก็ปรับมาเป็นคนคุยหรือพัฒนาต่อเป็นความรักที่ยั่งยืนได้เลยครับเพราะคนคนนี้มาพร้อมความสุขมาพร้อมความสมหวังนะครับและเขาคนนี้เป็นคนที่บุคลิกดีและหน้าตาดีด้วยก็ถูกอกถูกใจชาวธาตุลมมากๆครับเพราะชาวธาตุลมเนี่ยค่อนข้างที่จะสเปคสูงนะครับเป็นคนมองคนอย่างละเอียดนะครับมองไปถึงภูมิหลังมองไปถึงครอบครัวนะครับและมองไปถึงคนในสมาชิกเพื่อนเขาด้วยและบริวารของเขานะครับผมอยากจะบอกว่าชาวธาตุลมเนี่ยค่อนข้างถี่ถ้วนกับเรื่องของความรักมากๆเลยเดียวโดยเฉพาะคนที่จะเอามาเป็นแฟนตัวจริงนี้คุณจะมองเขาอย่างละเอียดครับคนนี้ถือว่าติ๊กช้อยถูกทุกข้อนะครับและเป็นรักที่มองภาพไกลๆสำหรับความสัมพันธ์ได้อย่างดีนะครับแม้ในช่วงแรกๆเนี่ยอาจจะมีปัญหาลุงลังสำหรับความสัมพันธ์ทั้งสถานะคนคุยสถานะที่ดูใจกันอยู่รวมถึงสถานะแฟนนะครับพัฒนาต่อได้ในระยะไกลประสบความสำเร็จเรื่องคู่ครองครับและคนคนนี้จะเป็นคู่แท้กับคุณในอนาคตครับ